คุณวุฒิพงษ์ทองเหลา สส จังหวัดปราจีนบุรีเขตสอง แล้วก็กรณีคุณชัยยัมพวานมั่นเพียรจิต สส กรุงเทพมหานคร เขตที่ ยี่สิบหก มีพฤติการมีการคุกคามทางเพศจริง
ถึงจะเดินออกมาจากพรรคแล้วก็ยังถูกโดนตามไล่ตีอยู่โดยผู้ช่วยท่านนี้ที่ปล่อยข้อมูลออกมาเรื่อยๆ
สังคมยังอยากได้ยินชัดๆว่าตกลงแล้วเนี่ยเรากับผู้เสียหายเรากับผู้ร้องเนี่ย
ครับ ครับ
มีความสัมพันธ์กันแบบไหนแล้วคุกคามทางเพศจริงหรือเปล่าคือตอนนี้สื่อเนี่ยเดี๋ยวเอากราฟิกขึ้นมาก็ได้ฮะ คือบอกเลยว่าคุณแจ้เนี่ยทำอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างเงี้ยพฤติกรรมที่ไปคุกคามทางเพศเขาชวนคุยเรื่องเพศส่งเนี่ย หนัง เอ วี เซ็กทอยตีก้นด้วย
ครับ
ตกลงอันไหนเราทำอันไหนเราไม่ทำ
ครับ
ชี้แจงสังคมหน่อยฮะ
อันนี้อันนี้ผมได้ชี้แจงอย่างเช่นเป็นรูปที่บิดเบือนที่สภานะครับผมให้ดูว่ามันมีการเซ็นเซอร์แบบไหนแล้วเวลาเปิดมาใส่กางเกง
อ่ะ อืม อืม
คือทุกอย่างที่ผมบอกว่าอย่างเรามีข้อความทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ที่คุยกัน paper ของผู้ร้องเรียนมาสองร้อยหน้า
อ่าเขาเขาเขาปริ้นมาสองร้อยหน้า
วางลง ใช่สองร้อยหน้าวางลงปุ๊บ
ครับ อ่า
แล้วเท่านั้นเข้ากระบวนการไม่พอเขาแชร์ออกไปใช่ไหมครับเพื่อเพื่อให้การทำงานมันรู้สึกมีกระแสสังคมกดดัน
ครับ อ่า
แต่ว่าลักษณะที่เราไปนั่งไล่ดูอ่ะมันเป็น missing message ก็คือคุณออฟ
ยังไงฮะ
ถ้าสมมติมันมาพัน
อ่า
ข้อมูลมันมาพันในชั้นในในชั้นศาล
ครับ
พันนี้มันต้องกระทบกันได้คือมันเป็นหลอกนะครับ
อืม
คือตำรวจเองก็บอกว่ากรณีนี้มันเป็นข้อมูลทางไซเบอร์แต่เราเอา
อืม
paper มาวาง
อืม
แล้วให้อีกคนนึงรับโทษอ่ะ
อืม
รับผิดรับโทษอ่ะ
อืม
แต่ว่าในกรณีนี้เราไม่สามารถที่จะไปขอดู ก่อนนั้นประโยคก่อนนั้นกับผู้เสียหาย
อ่า อ่า
ไม่ได้ให้ดูนะครับ
อ่า
หลังจากนั้นประโยคปลายเปิดนั้นที่มีคำตอบนั้น
ครับ
คืออะไร
อืม
แล้วข้อความที่ delete ที่ผมตรวจอ่ะ
อืม
มันเยอะมากไม่รวมไอ้ตัวที่เขา unsend ที่มันเป็นภาพที่ไม่ดีอ่ะ
ครับ อ่าภาพสิบแปดบวก
แล้วคลิป ที่คลิปที่ไม่ดีที่ส่งมาใช่
อ่า
คือเราไม่ได้มีโอกาสตอบใครเลย
อืมคือคุณแจ้กำลังจะบอกว่าไอ้แชทนั้นเนี่ยคุณแจ้คุยจริงแต่ว่ามีการตัดลบ
ครับ
unsend จากฝั่งนั้นไปให้เหมือนกับว่าเราเป็นคนชวนคุยเรื่องลามกอยู่คนเดียว
ใช่ ใช่
แบบนี้ผมเข้าใจถูกไหมฮะ
ครับ
อ่าแต่ว่าพฤติกรรมอื่นๆที่นอกเหนือจากแชทมีไหมเพราะว่าบางคนเขาก็เนี่ยตีก้นหรือชวนมีเพศสัมพันธ์ข่มขู่อันเนี้ย
ครับ อย่างในกรณีที่เกิดขึ้นครับคุณอ๊อฟวันนั้นที่ผมให้นักข่าวดูกระดาษ
อืม
message
ครับ
คือมันเป็นตัว มันเป็นตัวบันทึกที่ผมได้มาจากตัวกล่องของขวัญซึ่งผมก็ไปกะว่าจะเอาตัวเข็มขัดเนี้ยที่เขาให้ว่าเออเขาก็ยังรู้สึกปกติกับเราในช่วงปลายปีในช่วงคริสต์มาส
คือเขาให้ของขวัญเรา
ใช่ผมก็เลยไปหากล่องมา
อ่า
พอพอหยิบมาปุ๊บไอ้ซองเนี้ยซองน้ำตาลเนี่ยมันอยู่ในกล่อง
ครับ อืม
แล้วผมก็เลยมาอ่านดูมันจะตรงกับตัวไทม์ไลน์ที่เราให้กรรมการวินัยไปเราก็เลยเปิดชี้แจงให้ดูด้วยลายลักษณ์อักษรเพราะว่า
อ่า
มันจะตอบทุกอย่างได้
ครับ
คือในกรณีนี้ครับคุณออฟ
อืม
เราจะเห็นเลยว่าในข้อความเขาจะเขียนว่าเขามีความสุขมากตลอดปีหกห้าที่ได้ทำงานกับเรา
อืม
นะครับอยากไปทุกที่
อา
ไปทำงานกับเราซึ่งเราเห็นแล้ว แล้วสุดท้ายในช่วงตอนท้ายครับมันเขียนไว้ว่า เหมือนกับเราให้เขาออกจากการทำงานร่วมในเดือนประมาณพฤศจิกายนนะครับ
ครับ
แล้วเขาก็ยังขอติดตามทำงานไปด้วยที่ทุกคนเห็นนะ
อืม
คือพฤติกรรมนี้ผมเคยปรึกษาเพราะผมจิตตกมากนะผมอยากรู้ข้อมูลข้อเท็จจริงอยากรู้เรื่อง sexual harassment
อืม ครับ อืม
ผมก็เลยไปถามคุณหมอนักจิตนะผมไปถาม คุณหมอบอก ไอ้ที่คุณทำอ่ะ
อืม
คือมันไม่ใช่ไอ้ที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่ sexual harassment
มันไม่เข้าข่าย
มันไม่เข้าข่ายคือ
เพราะอะไรฮะ
ผู้ที่ถูกกระทำอะครับเขาจะมีลักษณะหวาดกลัวเขาจะพยายามออกจากสถานที่นั้น
อา อา
ไม่ยอมให้ไม่ยอมให้ผู้คุกคามอะ
ครับ
เข้ามามีบทบาทกับเขาได้ซึ่งในกรณีนี้เราเป็นคนให้เขาออกไปทำงานในส่วนอื่นแต่ว่าเขาเป็นคนที่เขียนแล้วก็จะขอกลับมา
อืมๆ อ๋อ คือ คือคุณแจ้กำลังจะพยายามบอกว่า ถ้าผู้เสียหายเนี่ยรู้สึกว่าโดนคุกคามทางเพศ
ครับ
มันจะไม่มีกรณีที่เขียนจดหมายมาว่าอยากทำงานกับเราถูกต้องไหมฮะ
ใช่
อ่า หลังจากนี้อนาคตของคุณแจ้จะยังไงฮะ นี่คุณเต้มงคลกิจมาทาบทามไม่ไปนะ
อ่า
พรรคไทยศรีวิไล
คือ คือรู้จักกันเนาะคือแกเป็นศิษย์เก่ามหาลัยเดียวกันแต่ว่าเอาง่ายๆแกเป็นคนฮาๆนะครับก็ใช่ใช่คือผมอยากอยู่เงียบๆอ่ะคือผมอยากทำในช่วงหลังจากนี้คือผมต้องเรียนคุณออฟเรียนสื่อเลยว่า
ครับ อ่า อืม ครับ
ผมขออนุญาตงดสัมภาษณ์ทุกกรณีนะครับเพราะว่า
อืม
ผมใช้เวลากับเรื่องนี้มาเสียเวลากับเรื่องนี้มาเดือนหนึ่งแล้วประชาชนในพื้นที่จังหวัดผมไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
อืม
ครับแล้วช่วงเวลาที่เหลือที่คำถามเมื่อกี้ก็คือผมต้องกลับไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ที่เขา support เอ่อ support ผมมา เป็นผู้แทนราษฎรให้เยอะที่สุด
ครับ
ครับให้ตกผลึกที่สุดว่าพรรคที่เขารับได้คือพรรคอะไร
อืม
ใช่แล้วก็
อ๋อคือจะไปหารือกับชาวบ้านว่าหลังจากเนี้ยเดี๋ยวจะไปอยู่พรรคไหนถามชาวบ้านด้วย
ใช่แล้ว ใช่ต้องฟังเสียงชาวบ้านด้วย
มีพรรคฝั่งรัฐบาลมาจีบไหมฮะ
คือตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าตัวเราเองทางพรรคการเมืองต่างๆเขาก็มองว่ามันเป็นประเด็นเชื่อมโยงอย่างอื่นเนาะเขาก็ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องนี้ทางนักการเมืองเองเขาจะมองออก
อืมอืมอืม อืมอืม
มันมันมันก็มีแหละครับมันก็มีใช่มันก็มีใช่มีเข้ามาพูดคุยแต่มันก็อยู่ที่เราต้องตกผลึกแล้วก็ในช่วงช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยมันยังเหลือเวลาถึงวันที่สามสิบ
ครับ อืมอืม อืม ครับ อืม
แล้วผู้ช่วยสสผมอะผมต้องให้เกียรติเขาอีกตั้ง
อืม อืม อืม
สิบกว่าชีวิตอ่ะ
ก็ต้องไปด้วยกัน
มันองคาพยพที่ที่จะต้องไปด้วยกันถ้าเขาเห็นด้วยเราก็ต้องต้องฟังเขาครับ
ครับ โอเคครับ